ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ออยแล้วก็มีเกมใหม่มาอีกแนวนะครับผม Real Battle Simulator ก็คล้ายๆกับ Totally Accurate Battle Simulator เออที่พี่แบงก์กาโมเล่นไปอ่ะ เอาละมันมีหลายเกมด้วยกันนะครับ ผมจะมาลองดูโหมด Sandbox ก่อน ประมาณว่าโหมด Sandbox เนี่ยก็จะมีแบบให้เราเลือกทั้งอังกฤษ อียิปต์ ฟินแลนด์ เม็กซิโก รัสเซีย งั้นผมจะเล่น map อังกฤษก่อนนะครับผม มาดูมาลี ไอไอนี่คือใคร อ๋อ นักมวย ระวังสองฝั่ง ไหนดูซิว่ามันจะสู้กันยังไง อ๋อ เข้ามาแล้วต่อยกัน <laughs> อืม อือหือ เอาละ ไอ้นี่ต้องเป็นคนหอกแน่ๆเลยอะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง หอกฝ่ายไหนจะชนะ หอกฝ่ายน้ำเงินชนะ <laughs> อ่ะ ต่อไปมาดูกับไอ้โล่นี่กันบ้าง ใครเนี่ย อ๋อ สปาร์ตา ไอ้ที่ ก็เข้ามาแล้วมันก็จะฟันกันอย่างนั้น นะครับผม ฟันแบบไม่หยุดไม่หย่อน อ่อน ฟันแบบไม่หยุดไม่หย่อน เออ ก็ฟันแบบไม่หยุดไม่หย่อน นั่น ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป นี่ โอ้ไฟแดง นักดาบ เอา อื้อหือ ดาบแม่งโคตรใหญ่ ดูกันว่าใครจะชนะ อือหือ ฟันทีเดียวลงไปกิ้ง โฆษณาก็ขึ้นมายัง อือหือ ฟันทีเดียวลงไปกิ้งนะ โอ้โห ฝ่ายน้ำเงินชนะ เอาละ หมดมานี้ อันนี้คือตัวอะไร อะไรเป็นกาเป็นกา อ๋อ โกเลม ลองเอามันมาสู้กันดูสิ ก็ต่อยกันหลายที ทีนั่นแหละ กว่าจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ อ่ะ นี่ ต่อยกันหลายที นี่ อ่ะ เนี่ย ดูมัน ดูมันต่อย ดูมันต่อย โอ้โห นี่ ก็จะมีผลปืนนะครับผม ผลปืน แล้วก็มาดูกันซิว่ามันจะ เออ เย็นยอดเต็มเต็มฝ่ายแดง เซ อ๋อ ปืนใหญ่ อีลอง test ดู ปืนใหญ่ก็จะยิงกระสุนปืนใส่กัน ไอ้นี่อะไร เครื่องปาลูกไฟ เอาละมาดูกันว่ามันจะสู้ยังไง อ๋อ เวลาสู้มันจะปาลูกไฟใส่กัน <laughs> แต่ว่าอันนี้สู้กันคงไม่ได้หรอกครับ เพราะลูกไฟมันมักจะมาชนกันอยู่เรื่อย เอาละ อ่ะ ไปดูอันอื่นต่อ เมจิก ไอ้นี่ใครเนี่ย หืม พ่อมด ใช่ไหม ผมไม่คาถาด้วย อ๋อ ปล่อยพลังใส่กัน อัน ไอ้นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ เอาละ ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร ปล่อยพลังหรือเปล่า อ๋อ เปลี่ยนคนละฝ่ายให้เป็นฝ่ายพวกเดียวกันเอง อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้แหละ ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืม ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปนะ อ่า ผมจะลงเกมนี้ นี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า Shadow Fight Part เจ็ดจุดสอง กับ Alien ปะทะ Predator เออ ตอนที่สี่ออกอะครับผม ผมเอาละ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อนครับผม